มาครับพี่น้องวันนี้ไก่ระเบียดจัดให้สองวันเต็มแล้วครับเมื่อวานไปทะเลมื้อนี้มาจัด
เพราะว่ายังขาดประจำเพราะว่า
เมนูจุ่ม
เดี๋ยวห้องให้
โอ้ ยังให้ <laughs> โอ้ปันเข่าปันเข่าครับใหญ่
โอเค
<laughs> เลิกงานเพิ่งเลิกงานมานะครับมา สั่งเนื้อมื้อนี้ครับเป็นเนื้อ
มันมันขากันหน่อยครับนี่ผลประโยชน์บ่
เสือร้องไห้แล้วก็ขาลายนะครับมากินน้ำกันครับพี่น้อง พี่ทางพี่มาที่เป็นทางนี้ที่เป็นเมนูย่างเสือ นะครับ ดูผู้คุมผู้คุมไอ้ระบบไฟคือพี่ตุ๊นะครับผมอ่าพี่ตุ๊นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนคนที่ทอดแคบหมูนั่นแหละพี่น้องนะครับ
เฉียดไปด้วยนะครับ
โอ้ อ่าเทศไปด้วยนะครับ มีเทศไปด้วยนะครับ อันนี้เอาเอาบรรยากาศคือว่าเขาเอา แบบว่าถ่านเป็นควันเป็นหยังนะครับแต่ว่าอยู่ในเตาเขาก็มีอีกในเตานะครับในเตาทางพุ่นก็มีอีก หยุดสามมือพี่น้องเอ้ยเรียกว่าทีแรกว่าหยุดวันหยุดสามวันจะกินอะไรดีบ้างดูเมนูวันหยุดเพิ่น มื้อนมื้อนได้ยินว่าสิไปอีกนะมีก๋วยเตี๋ยวบ่
กินก๋วยเตี๋ยวคือเรา
เทียร่าเด้อครับเออมื้อนเด้อเปิดเด้อไอ้เจบีเด้ออย่าลืมเปิดเด้อมื้อนเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ อ่าเมื่อเนื้อเปื่อยสั่งไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวเสียห้องให้นี่วะ
อืมสั่งไว้ก่อน บ่ได้กินดนละเด้ นี่ทางนี้ก็มีเป็นเสือห้องให้อีกครับย่างเสือเอา ไผว่า มาเห็นงานอิสราเอลลำบากเบิ่งเอารถ ยากลำบากตรงไหนผมเบิ่งอยู่ <laughs> เบิ่งการอยู่การกินรถพี่น้องเอ้ย ก็นานๆทีครับผมเนาะก็คือว่านานๆที่ก็สิ
อยู่ดีก็อยู่บ้านเขา
กินในที่นะครับเออ อยู่บ้านเฮาก็ต้มไข่นะครับต้มไข่
เนี่ยเนี่ยพูดพูดแก้มนะ พูดไปเอาใช้กันนั่น
<laughs> อ้าวันนี้มีการแย่งกันอาวุธกันแล้ววะเถอะ
เออของเราจ้ะ
โอเค
จะมีคลิปเนี่ยมั้งแก
เอากินไป
โอ้ยจะไข่แย่งไข่ได้บ่เดี๋ยวแย่อยู่เออ
เอาแม่
เอา
เอาไม่ก็ได้ดอก
อืมเอานี่ครับน้องเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนจองไว้กันจากตอนก่อน
เอาเปลี่ยน เฮ้ย
อืมนี่เด้อ
ไอ้น้ำกันนี่ก็ได้เอ้า
จองตอนนี้กันก็ได้ นี่พี่นะพี่น้องเนื้อเสือ แซ่บเอาแซ่บอยู่ข้างหน้า
ตอนรักกับตอนพูดกันเลย
คักคัก
โอ้บ่ฝากบ่ตีงเลยเถอะ
แซ่บเด้แซ่บเนาะบ่
พี่ ว้ายบ่ฝากบ่ตีงนี่บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องกันถามถึงพี่น้อง
แอน
แซ่บแน่นอน ครับนี่ ย่างเนื้อเสือเนื้อแซ่บ
แมวแมวแมว
เงาอยู่ใส่ละ
แมวกินปลาเครื่องข้างเหรอ
โอ้ย
โอ้ให้กิน
นี่โอ้
เบื่อแมวว่ะ
อะไรเลย
ว่าไปละ บ่กล้ากินดอกแนวนะ เนาะโอเคครับผม บรรยากาศแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้องพี่ทั้งเทิงผีเบิ่งเอากับข้าวกับน้ำมันบ่อยหน่อยดิพี่น้องผีเบิ่งเอา เรื่องหลังคาพี่
เทียบมาทะเลหมู่บ้าน
แต่มือวันวันพุธวันอะไรผม
แมนไปฉีดมาพี่น้องนี่
เอาแต่มือนั่นผม
เบิ่งเอานี่ แดดเดียว นี่นะครับ
เอาแต่มือไว้เนี่ย
กับข้าวกับน้ำวันหยุดบ่ต้องห่วงครับกับข้าวกับน้ำไหล พี่
แดงวันพุธเยอะนี่
อันนี้แอปแปะนี่เนื้อแดดเดียวเพิ่นอีกนี่ ครับเนื้อแดดเดียวนะครับ
ฮะ ไม่ได้เขาหงได้หรอว่าผมมาเยอะ
มาทางนี้ ทางนี้เป็นนางเค็ม
สองโลครึ่ง
เบิ่งเอาดิ นางเค็ม เออดิ นะครับ
ผมบอก
บ่อึดดอกแนวกินนะครับ
ว่าผม
เออนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ บ่อึดพี่น้องบ่อึดแนวกิน นะครับ อยู่กันแบบนี้บ่มีอึดแนวกินถ้าหมดพวกนี้ก็ไปหาเฮ็ดบ่ น้องไม้มีบ่
เขาจะมีหนูตัว
ว้ายว่าไปเหยียบนูยังล่ะนูน้ำบ่
หาปูเนี่ย
หาปูอีกไปหาปูอีก ตอนแรกก็ไปหาปูอีกปูมาปูทะเลเมื่อวานเมื่อคืนนี่ตำยังตำตำมะฮุ่งบ่ ใส่ปูมาเอาเอาโอเคครับ
คงจะโอ้ยตามไปเลยก็แซ่บไปแซ่บเลย
แม่นบ่ โอ้บ่มีไผว่าอันเศร้าไทยเนี่ยจะเขาบ่มีไผว่าเศร้าไทยได้ไทยอยู่หั่นละว่าซั่นเพิ่นว่าเออโอ้ยบ่ย่านหมดพี่น้องพี่เต็มถ้วยปูรู อืมเต็มถ้วยปูรูอ่าโอเคครับ ความสุขของแรงงานไทยในอิสราเอลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจบ่าวสกลคนสว่างด้วยนะครับ
น้ำไม่ใช่เหรอ
นี่
อันนี้น้ำซุปแจ่วฮ้อน